สวัสดีครับท่านผู้ชม ท่านเคยประสบปัญหาหรือเปล่า เวลาท่านออกกำลังกาย ออกยังไงก็ไม่ลดสักที วิ่งไปเท่าไหร่ก็ไม่รู้ กี่แคลก็ไม่รู้ เจนายมีตัวเลือกให้ท่าน เพื่อที่จะ support การออกกำลังกายของท่านให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น ด้วยสินค้าใหม่ของเรานั่นคือ นาฬิกา Mi Amazing Watch นาฬิกาอัจฉริยะที่สามารถช่วยให้คุณจับการเต้นของหัวใจ จับจำนวนการวิ่งแคลอรี่ คุณจะสามารถรู้ได้ว่า วันนี้คุณมีเป้าหมายที่จะวิ่งเท่าไหร่ วิ่งยังไงทำยังไงให้ผอมได้เร็วที่สุด วันนี้เราจะมานำเสนอด้วยลูกเล่นต่างๆ ที่เรามีนะครับสำหรับตัว Amazfit ตัวนี้นะครับ ในส่วนของนาฬิกา รูปลักษณ์คร่าวๆนะครับ จะมีเซ็นเซอร์วัดหัวใจอยู่ข้างหลังนะครับผม body จะเป็นพลาสติก สายจะเป็นโพลิเมอร์นะครับผมกันเหงื่อกันลื่นนะครับผม ตัวนี้สามารถแบตเตอรี่สามารถใช้งานได้ถึง สี่สิบห้า วันนะครับอ่าแล้วก็ชาร์จใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงในการชาร์จแต่ละครั้ง เราจะมาสู่ในส่วนของลูกเล่นนะครับผมหน้าจอจะเป็นแบบ touch screen คุณสามารถใช้นิ้วสัมผัสเพื่อดูฟังก์ชันต่างๆ ของตัวนาฬิกาตัวนี้ได้ โดยฟังก์ชันหลักๆ ที่เราจะแนะนำก็คือ status ตัวนี้สังเกตที่หน้าจอนะครับ ที่เป็นรูปเท้าคือจำนวนก้าวที่คุณสามารถรู้ได้ว่าวันนี้คุณเดินไปทั้งหมดกี่ก้าวแล้ว อัตราการเต้นของหัวใจระยะทางที่คุณสามารถออกกำลังกายได้กี่กิโลเมตรนะครับ ปริมาณแคลอรี่ที่คุณ burn ไปได้ในวันนี้กี่แคล แล้วก็จะมีฟังก์ชันหลักๆ ก็จะเป็นอ่า activity ตัวนี้คุณสามารถติ๊กเข้าไปเลือกข้างในได้ว่าคุณจะเป็นปรับเป็นโหมด วิ่งนอกสถานที่ตามวิ่งตามสวนสาธารณะ วิ่งไปขึ้นเขาวิ่งตามเพื่อนวิ่งหนีตามใครคุณก็สามารถดูได้นะครับ หรือจะเป็นโหมดอ่าวิ่งบนลู่วิ่งสำหรับคนที่นิยมเข้าฟิตเนสนะครับ ชอบเข้าฟิตเนส โหมดปั่นจักรยาน โหมดเดินปกตินะครับ แล้วก็จะมีเป็นฟังก์ชันหลักๆก็จะเป็นสามารถดูภูมิอากาศได้ว่าแต่ละวัน ภูมิอากาศเท่าไหร่ สามารถดูได้ล่วงหน้าถึง เจ็ด วันนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นโหมด alarm คือคุณสามารถตั้งนาฬิกาปลุกได้ว่า วันนี้คุณมีนัดออกกำลังกายนะ กี่โมงนะพรุ่งนี้มีกี่โมงนะ คือเหมือน smartwatch ทั่วไปเลย ตัว timer ตัวเข็มตัวนี้คือจะเป็นเข็มทิศนะครับ สามารถบอกบอกได้ว่าเวลาคุณไปวิ่งที่ไหนคุณวิ่งไปทิศเหนือทิศใต้ทิศตะวันออกตะวันตก คือไม่มีไม่ต้องกลัวหลงเพราะตัวนี้จะอิงตามสัญญาณ จี พี เอส นะครับ ในส่วนของตัวที่เป็นแอปพลิเคชันมือถือ ตัว Amazfit ตัวนี้นะครับ จะเช็คควบคู่กับแอปพลิเคชัน Mi Fit ซึ่งสามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง App Store แล้วก็ตัว Play Store นะครับ เมื่อเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วมันจะขึ้นมาหน้าจอนี้ จะให้คุณกรอกชื่อนะครับผมเพศ วันเดือนปีเกิดส่วนสูงน้ำหนักตัวนะครับ เพื่อเป็นมาตรฐานในการวัดว่า ตอนนี้คุณอ่ะต้องวัดเท่าไหร่เท่าไหร่นะครับ อ ขอขึ้นมาปั๊บก็จะขึ้นหน้านี้ จำนวนนี้ครับก็จะโชว์ว่าอัตราเต้นหัวใจของคุณตอนนี้กี่ครั้งต่อนาที น้ำหนักมาตรฐานเท่าไหร่ที่ว่าคุณกรอกไว้นะครับผม ก็จะเป็นหมวดหน้าหมวดกิจกรรมก็จะมีกิจกรรมให้คุณเลือกนะครับว่าตอนนี้คุณจะใช้กำลังกายในส่วนไหนคือวิ่งกลางแจ้ง วิ่งบนลู่ไฟฟ้า ขี่จักรยานหรือว่าการเดินนะครับผม สามารถที่เข้าไปได้คือมันจะวัดจากตัวนี้คือจะใช้อิงจากสัญญาณ จี พี เอส นะครับ อ่าแล้วก็จะมีฟังก์ชันหลักๆคือคุณสามารถมา setting ได้ว่าการแจ้งเตือนออกกำลังกายคุณตอนนี้ อ่าคุณสามารถแจ้งเตือนกิจกรรมก็จะมีกิจกรรมให้หลากหลาย คุณดูได้คุณจะเป็นกระโดดเชือกไปวิ่งซิทอัพเดินยืนขึ้นบันไดคือจะมีค่อนข้างหลากหลายโหมดให้คุณเลือกนะครับ ด้วยราคาและสเปคที่กล่าวมาดังข้างต้นสำหรับนาฬิกาเรือนนี้ในระดับราคาหลักพันต้น มันเหมาะมากที่คุณจะหาซื้อมาไว้เพื่อใช้ในการดูแลรักษาสุขภาพของคุณ ซึ่งนาฬิกาเหล่านี้สามารถหาซื้อได้ที่ช็อป เจ ไนน์ ทุกสาขา และช็อป The ไนน์ สาขาบิ๊กซีสตูล หรือถ้าไม่สะดวกสามารถติดต่อได้ตามช่องทางเหล่านี้ครับ งั้นวันนี้กับผม ขออนุญาตกลับไปออกกำลังกายด้วยนาฬิกาอัจฉริยะเรื่องนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากครับ